มันเป็นท่าเลย Seven Sense น่ะ ผมแบบดูไม่จืดเลยอ่ะ Seven Sense น่ะแล้วแล้วเราเนี่ย
สวัสดีค่ะ ASTER ค่ะ
ยุคไปเลยอ่ะ
เป็นเรื่องราวที่มันงงๆเธอไม่เคยจะพูดมาให้ฟังตรงๆแต่ใจเรามันก็เริ่มปลงๆกับทุกทุกวันที่เป็นอยู่ บางครั้งเธอก็ทำเหมือนเป็นเพื่อนกันแต่ทุกๆครั้งมันก็มากไปกว่าเพื่อนกัน หรือว่าฉันที่คิดไปไกลคนเดียว คิดจากจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์คิดวนๆแต่ไม่เคยจะเข้าใจมันสักนิด ความสัมพันธ์เหมือนสำคัญแต่บางวันความผูกพันที่ให้กันเหมือนว่าฉันไม่มีสิทธิ์ เรารักกันหรือว่าฉันรักแค่ข้างเดียวจะคิดเหมือนกันหรือว่าฉันคิดไปคนเดียวอย่าทำให้ฉันต้องงงเดินหลงในใจใจเธอพูดว่ารักให้รู้ว่าเธอเนี่ยคิดเหมือนกันเมื่อไรจะพูดคำนั้นที่ฉันตั้งใจรอฟังมาตั้งนานถ้าเธอไม่คิดก็อย่ามาทำให้ฉันคิดเสียถ้าเธอไม่รักก็อย่ามาทำให้ฉันรักเสียช่วยพูดมาดังๆจะได้ไหม ว่าเราคืออะไร เป็นเรื่องราวที่ยังเบลอๆมองเข้าไปเท่าไรเท่าไรก็ยังไม่เห็นใจเธอ แต่ว่าทุกครั้งที่เราได้เจอก็เหมือนว่าเธอนั้นก็รู้สึก ไม่คิดจะทำให้เกินกว่าเพื่อนกันไม่คิดจะเลยอยากโทรมาทุกวัน เพราะฉันไม่คิดไปไกลคนเดียวทุกความสัมพันธ์ของเรามันเหมือนภาพลับที่ฉันจะว่าได้ชัดแต่เธอก็ลบมันเองด้วยมือของเธออ่ะเพราะแม้ว่าฉันจะคอยละเลงมันด้วยพู่กันแต่เธอก็ลบมันไปด้วยความผูกพันที่ฉันนั้นมอบให้เธอ เรารักกันหรือว่าฉันรักแค่ข้างเดียวจะคิดเหมือนกันหรือว่าฉันคิดไปคนเดียวอย่าทำให้ฉันต้องงงเดินหลงในใจใจเธอพูดว่ารักให้รู้ว่าเธอเนี่ยคิดเหมือนกันเมื่อไรจะพูดคำนั้นที่ฉันตั้งใจรอฟังมาตั้งนานถ้าเธอไม่คิดก็อย่ามาทำให้ฉันคิดเสียถ้าเธอไม่รักก็อย่ามาทำให้ฉันรักเสียช่วยพูดมาดังๆจะได้ไหม ว่าเราคืออะไร เมื่อไรจะพูดว่ารักให้รู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกัน เมื่อไรจะพูดคำนั้นที่ฉันตั้งใจรอฟังมาตั้งนานถ้าเธอไม่คิดก็อย่ามาทำให้ฉันคิดเซถ้าเธอไม่รักก็อย่ามาทำให้ฉันรักเซช่วยพูดมาดังๆจะได้ไหม เมื่อไรจะพูดว่ารักให้รู้ว่าเธอนั้นคิดเหมือนกัน เมื่อไรจะพูดคำนั้นที่ฉันตั้งใจรอฟังมาตั้งนานถ้าเธอไม่คิดก็อย่ามาทำให้ฉันคิดเซถ้าเธอไม่รักก็อย่ามาทำให้ฉันรักเซช่วยพูดมาดังๆจะได้ไหม ว่าเราคืออะไร
เย้
เอ่อสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงคะ
ก็ เพลงที่จบไปนะคะก็ชื่อเพลงว่าเมื่อไหร่จะนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเพลงใน unit ของเราชื่อ unit ว่า
มิโมซา
มิโมซาค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่มากันสองคน
คือ สองคน เราจะ
ตื่นเต้น
ใช่น่าจะตื่นเต้นกันนิดนึงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะใช่ไหมเออชอบกันไหมคะ
ใช่
โอ้ยน่ารัก
โอ้ย เย็นแล้วแต่ก็ยังแบบมีแรงอุ้ย
บอลยังมีแรง เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ไปมองเปิดนิดนึง
โอเคค่ะ ก็ยังไงก็สำหรับเพลง unit ของพวกเราเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้มีในแพลตฟอร์ม YouTube แล้วนะคะทุกคน ทุกคนสามารถไปฟังกันได้ที่ช่อง ASTER Official นะคะ
Official A S T E R นะคะฝากบอกคนข้างนอกด้วยนะคะ
ใช่ ฝากด้วยนะคะ ฟังกันได้ตลอดเวลาตลอดเวลาไหม ไม่รู้นะคะ
ตอนที่คุณว่างเหงาเหงา
<laughs> แต่ เออแต่ว่าเพลงของเราเป็นเพลงที่ค่อนข้างฟังสบายเอ่อหวานๆเนาะ
ใช่ ร้องง่ายร้องง่าย
ใช่ ก็ทุกคนสามารถฟังตอนขับรถก็ได้ หรือว่าตอนที่กำลังทำงานชิลๆอะไรอย่างนี้
ใช่ แต่ว่าวันนี้แอบบอกแฟนคลับไปว่า อยากให้ร้องเพลงพวกเราได้เร็วๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ช่วยกันร้องบนเวทีด้วย <laughs> ในอนาคตข้างหน้า
<laughs> น้องอยากให้ทุกคนช่วยฟัง โอเคค่ะ โอเคหายเหนื่อย
ไปเพลงที่สองกันเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไมค์ก่อน
เดี๋ยวเราไปอีกเพลงหนึ่งนะคะ จะเป็นเพลงช้าของพวกเรานั่นเองค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันนะคะ ก็สำหรับเพลงต่อไปคือเพลงขอความจริงค่ะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
เย่
สี่วง เยอะกว่าแฟชั่นอีก สามวงไปแล้ว ห่วยแตก
แต่แต่ผมผมเดาว่าคนน่าจะแห่ไปงานนี้เยอะ
อืมใช่
แต่ว่าแฟชั่นมันสะดวกผมไง
เพราะว่าความห่างเหิน หรือว่าเธออยากห่างฉัน เหมือนว่ารักน้อยลงทุกวัน ดูเหมือนฉันเป็นตัวอะไร
รู้เธอมีใครแล้ว ถึงทำตัวไม่หายไป ไม่ว่าฉันจะทำอะไรดูขัดใจไปทุกอย่าง
โทรหา
Miss call ไปเท่าไร
เธอก็ว่ากัน
ตอบไม่เคยใส่ใจ
บอกฉันเอาแต่ใจไม่เอาไหนไม่เหมือนเดิม
บอกกับฉันมาเลยบอกเลยว่าเธอนั้นมีใคร ไม่ว่าฉันทำอะไรดูเหมือนจะผิดไปทุกอย่าง บอกตรงๆไม่รักกันอย่ามาทำเป็นใช้ความขอได้ไหมความจริงสักอย่างฉันไม่ดีหรือเธอเปลี่ยนใจไปรักใคร จบแล้วก็แค่บอกฉันเท่านั้นฉันเองก็เข้าใจ เธอไม่ต้องกังวลอะไรปล่อยให้ฉันเสียใจของฉันเอง
โทรหา
Miss call ไปเท่าไร
เธอก็ว่ากัน
ตอบเธอไม่เคยใส่ใจ
บอกฉันเอาแต่ใจไม่เอาไหนไม่เหมือนเดิม
บอก
กับฉันมาเลยบอกเลยว่าเธอนั้นมีใคร
ไม่ว่าฉันทำอะไรดูเหมือนจะผิดไปทุกอย่าง
บอกตรงๆไม่รักกันอย่ามาทำเป็นใช้ควงขอได้ไหมความจริงสักอย่างฉันไม่ดีหรือเธอเปลี่ยนใจไปรักใคร แม้ความจริง เธอยังรักกันไหมช่วยบอกฉันที และฉันก็ยังรักเธอรักเพียงแต่เธอคนนี้คนเดียวตลอดไป บอกกับฉันมาเลยบอกเลยว่าเธอนั้นมีใคร ไม่ว่าฉันทำอะไรดูเหมือนจะผิดไปทุกอย่าง บอกตรงๆไม่รักกันอย่ามาทำเป็นใช้คำขอได้ไหมความจริงสักอย่างฉันไม่ดีหรือเธอเปลี่ยนใจไปรักใคร บอกกับฉันมาเลยบอกเลยว่าเธอนั้นมีใคร ไม่ว่าฉันทำอะไรดูเหมือนจะผิดไปทุกอย่าง บอกตรงๆไม่รักกัน อย่า มาทำเป็นใช้พลังขอได้ไหมความจริงสักอย่างฉันไม่ดีหรือเธอเปลี่ยนใจไปรักใคร
ลมแรงมากเลยค่ะ
ลงมาแรงอีกแล้วค่ะเอาเพลงช้าของเรามาพร้อมกับอะไรอีกแล้วคะเนี่ย
ใช่คราวที่แล้วก็อืมเรียบร้อย
ใช่ค่ะเป็นไงกันคะชอบไหมคะเพลงช้าอีกเพลงหนึ่ง
เพลงนี้มารถต่อ แล้ว ถ้าจากบ้านมาหนองต่อ
ได้บรรยากาศเลยโหทุกคนแบบสบายเลยตอนนี้เย็นมาก
เจ็ดสาม ขึ้นตรงนี้
ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วนะคะทุกคนใช่ไหมคะ
แล้วก็เวียนไปลาดพร้าวเลย
ใครยังร้อนอยู่คะ
คนร้อนด้วยเหรอคะ โอเคค่ะก็โอเคก็งั้น ไม่รอช้าเราไปต่อกันอีกเพลงหนึ่งเลยดีกว่าอีก
เพลงที่เพลงที่สามเลยดีกว่า
เพลงที่สามของเราจะเป็นเพลงออกน่ารักน่ารักอีกแล้วค่ะ
ใช่
ชื่อเพลงว่า
กอดทิพย์
กอดทิพย์ค่ะ
ขอดังๆเลยค่ะ เสียงตบมือ ดีมากค่ะ เก่งที่สุดเลย
กอดฉันได้ไหม แค่กอดในความคิด แค่ได้กอดทิพย์ให้นุบนิบข้างในใจ แค่ให้คนคนหนึ่ง ที่เขาแอบฝันอยู่ไกลๆได้ใกล้เข้าไป ได้ใกล้หัวใจของเธอ
เธออาจไม่เคยคิด แต่ว่าฉันแอบคิด อยู่วันละนิด คิดคิดคิดถึงเธอทั้งวัน เธอคือคนคนเดียวที่วิ่งวนเวียนในความฝันทุกค่ำคืน
เธออาจจะไม่เหงาแต่ว่าฉันมันเหงา ดวงดาวก็เห็นแค่รอยยิ้มของเธอ เธอคือคนคนเดียวที่ฉันเอาแต่พร่ำเพ้อ ทุกเวลา
ก็คืนนี้มันหนาวใจฉันมันหนาวอยากจะขอฝากดาวไปบอกเธอ ก็ฉันได้ไหม แค่กอดในความคิด แค่ได้กอดทิพย์ให้นบนิบข้างในใจ แค่ ให้คนคนหนึ่งที่เขาอาจฝันอยู่ไกลๆได้ใกล้หัวใจของเธอ
กอดกันได้ไหม แค่กอดในความคิด แค่ได้กอดทิพย์ให้นุบนิบข้างในใจ แค่ให้คนคนหนึ่ง ที่เขาแอบเพ้ออยู่ไกลๆได้ใกล้เข้าไป ได้ใกล้หัวใจของเธอ
มันคงลุกมันคงนิ่งหากเธอเข้ามากระซิบบอกว่ารักแค่เบาๆบอกกับฉันว่าเธอคิดโอบมือของเธอมาให้ความอบอุ่นกันสักนิดแค่ได้ฉันได้มองตา Let's see with a kiss
ก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นจะคิดตรงกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเธอนั้นจะคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่าแต่ที่รู้คืนนี้ใจฉันมันเหงาเหลือเกิ
ก็คืนนี้มันหนาวใจฉันมันหนาวอยากจะขอฝากดาวไปบอกเธอ
น กอดฉันได้ไหม แค่กอดในความคิดนะแค่ได้กอดทิพย์ให้นุบนิบข้างในใจ แค่ให้คนคนหนึ่ง ที่เขาแอบฝันอยู่ไกลๆได้ใกล้หัวใจของเธอ กอดกันได้ไหม แค่กอดในความคิดนะ แค่ได้กอดทิพย์ให้นุบนิบข้างในใจ แค่ให้คนคนหนึ่ง ที่เขาแอบเพ้ออยู่ไกลๆได้ใกล้เข้าไป ได้ใกล้หัวใจของเธอ จ้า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  ฮ่าฮ่า
เย้
สุดยอดค่ะผมเข้าปากทุกคำที่ร้องเลยค่ะ
สุดยอดมากค่ะ
ลมแรงเหลือเกินนะคะเขากลัวเราร้อนแน่ๆเลยค่ะ
โอ้โห หมดสวยแล้วอ่ะ
เต้นไปปัดผมไปทั้งเพลงเลยค่ะขออภัยด้วยค่ะ โอเคค่ะก็อีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับเพลงที่เพิ่งจบไปนะคะก็คือเพลงกอดทิพย์ค่ะซึ่งเป็นเพลงของ Unit Snow Rose ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ ก็เพลงที่เราแสดงไปก็สามารถไปฟังได้อีกทีหนึ่งที่ช่อง YouTube ASTER Official นะคะ
ใช่ค่ะ
เผื่อใครติดใจแล้วอยากจะแบบไปลองฟังดูอีกสัก สามพัน รอบอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เยอะจังเลยนะคะ
ขายเพลงค่ะ
เออค่ะทุกคนก็สามารถไปฟังกันได้นะคะช่วยกันปั่นวิวกันได้นะคะสำหรับเพลงใหม่ของพวกเราค่ะ
วันนี้ดีใจค่ะ แฟนคลับดูแบบมีความ enjoy กับพวกเรามากเลยแบบมองไปก็แบบยิ้มแล้วก็แบบขำด้วยกันเห็น
Enjoy หน้ามันหนูแตกหมดแล้วตอนนี้
แดดที่แตกหน้ามาแตก
ขอโทษค่ะ
ไม่เกรงใจเราเลยวันนี้
โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณทาง จี ยู Creative นะคะ แล้วก็งานเอ่อ Digital Your Life สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ที่ชวนให้พวกเราได้มาขึ้นงานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โหลงจบแล้วลงเวทีหยุดหยุดมาเลยไม่มีแล้วตอนนี้
แล้วก็ เออนั่นสิ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องๆวง ASTER ด้วยครับ